ล้วนมีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกัน คือ ได้มาแสดงออก ถึงความอาลัย บุคคล ตอนที่มีชีวิตอยู่ ไปมาหาสู่กัน มีของติดไม้ติดมือไปหากัน ไปพุนกินปลามาพี่กินข้าว นี่คือตอนที่มีชีวิตอยู่ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งล่วงลับดับขันไปแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไปเยี่ยมยามถามข่าว จะเอาของดีไปขนาดไหน ของที่คนที่ตายไปแล้วชอบขนาดไหน ท่านก็ฉันไม่ได้กินไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่ทำได้นั่นคือ บำเพ็ญกุศลไปให้ ตั้งแต่วันแรกจนถึงณวันนี้ ของการจากไปของหลวงพ่อพระครูสิริสุตวิมล ผู้อยู่เบื้องหลังคือ พระภิกษุสามเณรภายในวัดก็ดี ศิษยานุศิษย์ ก็ดี ทั้งเป็นพระทั้งคฤหัสถ์ทั้งญาติโยม ก็ร่วมกัน อย่างสมานฉันท์ คือจัดพิธีบำเพ็ญบุญกุศล วันนี้ก็เช่นเดียวกัน ทราบข่าวจากพิธีกรว่าแต่ละวัน มีคณะศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ มาร่วมบำเพ็ญกุศล เกือบวันละ20เจ้าภาพ นี่ก็เพราะอะไร ก็เพราะความดี ความดีของใคร ความดีของผู้ตาย คือหลวงพ่อพระครูสิริสุตวิมล ท่านมีดี หลายๆอย่าง แบบที่ว่า พระเถระระดับท่าน เทียบท่านไม่ได้ ในขณะที่ท่าน มีสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตร มีตำแหน่งการปกครองคณะสงฆ์ เป็นเจ้าอาวาส วัดมงคลโกวิทาราม แต่ความดีของท่าน ความสามารถของท่าน ล้นเหลือ มากกว่าหลายๆรูป ที่มีตำแหน่งสูงกว่าท่าน ในขณะที่ท่านมีตำแหน่งเพียงเจ้าอาวาสวัดลาดเท่านั้น แต่ก็ความดีของท่านมากมายอเนกอนันต์ เพราะว่าท่านเนี่ย เป็นบุคคลที่ว่า อยู่ก็มีศักดิ์ศรี เป็นบุคคลที่อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ดี อย่างมีคุณค่า บ้าอย่างมีเหตุผล ทนอย่างมีเป้าหมาย และก็ตายอย่างมีคนจำ อันนี้คือคุณลักษณะพิเศษ ของหลวงพ่อพระครูสุตตวิมล อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีหมายความว่าอะไร คนเรา ทุกคน เข้าข้างตนเองหมด ถึงทำผิด ก็เข้าข้างตนเอง นี่คือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ปุถุชน ถ้าเราจะรู้ว่าคนไหนดีไม่ดี ต้องให้คนอื่น ต้องได้ฟังจากคำของคนอื่น หลวงพ่อเราก็เช่นเดียวกัน หลวงพ่อพระครูสิริสุตวิมล ต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่มีดี ดีจริงๆ ญาติโยมที่มาณวันนี้ ต่างก็บอกว่าหลวงพ่อเป็นคนดี ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนต่างก็บอกว่าหลวงพ่อเป็นคนดี เพราะความดีนี้เอง ที่ทำให้หลวงพ่อ อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ความเป็นพระ จะมีดีอยู่ตรงไหน ตรงที่คำว่าให้ ถ้าพูดลึกเข้าไปอีก ก็คือตรงที่มีความเสียสละ หลวงพ่อของพวกเรา ต้องบอกว่าเป็นพระ ผู้มีแต่ให้ ให้กับให้ เป็นพระผู้มีแต่สร้าง คนจะสร้างสิ่งโน้นสิ่งนี้ได้ต้องเป็นบุคคลที่เสียสละ ไม่หวังเล็กหวังน้อย ไม่หวังประโยชน์เล็กน้อยเพื่อตนเอง ถ้าจะพูดได้คือเป็นผู้มีน้ำใจ กว้างดุจทะเล อันนี้ญาติโยมทุกคน ไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ลึกซึ้ง ในคำนี้ หลวงพ่อเฮาเป็นคนใจกว้าง ใจใหญ่ ถ้าภาษานักเลงว่าหลวงพ่อเราเนี่ย เป็นคนใจถึง พึ่งได้ บ่แม่นแบบสสเนี่ย ใจถึงพึ่งได้ คือหลวงพ่อสมคิดเราเนี่ยแหละ ญาติโยม ไม่มีอะไร มีความเจ็บเป็นเอ็นอุ่น ต้องการหาที่พึ่งมาหลวงพ่อพึ่งได้ แม้แต่ครูบาอาจารย์บรรพชิตทั่วไปศิษยานุศิษย์ ถ้าไม่มีอะไรจริงมาหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยเต็มที่ นี่คือเป็นคนที่มีอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ดีอย่างมีคุณค่าหมายความว่าอะไร ต้องบอกว่าหลวงพ่อเฮาเนี่ย เป็นคนดี ที่โลกไม่ลืม เป็นคนดีที่โลกไม่ลืม เดี๋ยววางสั้น หลังจากที่ทุกคนทราบ ว่าหลวงพ่อพระครูสิริสุตวิมล หรือว่าหลวงพ่อวัดห้วยบางนองเสียแล้ว เชื่อไหม ร้อยทั้งร้อย ต่างก็ตกใจ ตกใจ เป็นยังเหมือนก็เสียแล้วแท้ ในขณะร้อยทั้งร้อยก็รู้ว่าทุกคนอยู่ไม่ถึง100 ปี แต่พอทราบข่าวว่าหลวงพ่อห้วยวังนองสิ้นมรณภาพแล้วเนี่ยทุกคน ต่างก็ว่าวันนั้นว่าใจแป้ว ใจแป้ว เพราะอะไร เพราะเสียดาย เสียดาย คนดีๆคืออายุสั้นแท้ คนดีๆทำไมถึงจากไปเร็วนัก คนบ่อยากให้ตายพันตาย คนอยากให้ตายพันบ่ตาย แม่นบ่พี่น้อง คนบ่อยากให้ตายพันตายเนาะ คนบ่เป็นตาซ่าพันบ่ตายนี่นะ คนดี ถึงจะตายอายุน้อยหรืออายุมาก ผู้อยู่เบื้องหลัง ก็บอกว่าเสียดาย นี่ ต้องบอกว่าอยู่ ก็มีคุณค่า เพราะคุณค่าของท่านนี้เอง เป็นเหตุให้พวกเราทุกคนเสียดาย หลวงพ่อเนี่ย สร้าง เป็นนักสร้าง สร้างนั่น สร้างนี่ สร้างถาวรวัตถุ สร้างบุคคล สร้างญาติสร้างโยม สร้างพระสร้างเณร ในอุดมการณ์หลวงพ่อที่ท่านเขียนไว้ เขียนว่า สร้างคน ให้มีการศึกษา หลวงพ่อเขียนไว้อย่างชัดเจน อุดมการณ์ของหลวงพ่อ สร้างคนให้มีการศึกษาเพราะอะไร เพราะหลวงพ่อเราเนี่ย นักธรรมเอก ปริญญาธรรม5 ประโยค ทางโท ก็ปริญญาตรี ปริญญาโทและปริญญาเอกญาติโยม เพราะท่าน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก จึงอยากจะสร้างคนที่ไม่มีโอกาส ให้มีความรู้ความสามารถเหมือนท่าน อุดมการณ์ของท่าน จึงได้เขียนอย่างที่เรียกว่าสง่าผ่าเผยว่าสร้างคนให้มีการศึกษา เห็นว่า พระภิกษุสามเณรที่อยู่วัด มงคลโกวิทาราม ทุกรูป ถ้าใครมาอยู่ที่นี้ ต้องมาเพื่อการศึกษา จะมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งเป็นมหาปริญญาก็ดี ทั้งเป็น นิสิต ปริญญาตรีที่เรียนมจรก็ดี ปริญญาโทก็ดี ถึงจะมีสิทธิ์อยู่ที่วัดท่านได้ ถ้าอยู่ แบบเช้าเอนเพลนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัดอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ อันนี้คืออุดมการณ์จริงๆนอกจากสร้างคนให้มีการศึกษาแล้ว อาตมาเชื่อเหลือเกินว่า ในจังหวัดอุบลราชธานี บ่มีใดเฮ็ดบ่มีวัดใดเฮ็ดได้คือวัดห้วยวังนอง หรือวัดมงคลโกวิทาราม ถึงมีก็น้อย ตรงไหนรู้ไหม เป็นวัดที่ปลอดบุหรี่ เป็นวัดที่ปลอดบุหรี่ ตั้งแต่เจ้าวาดลงมาหาผู้ซอยเจ้าวาด หาพระนุ่มเณรน้อย ก่อนที่จะมาอยู่วัดท่านคุณสูบบุหรี่ไม่ว่า แต่ถ้า จะมาอยู่ที่วัดมงคลโกวิทารามคุณต้องหยุดบุหรี่ อันนี้ญาติโยม10 บ้านซาหาบ้านลือ ในความเป็นมาตรฐานของท่าน ท่านไม่ไล่ ท่านบอกว่าท่านไม่ไล่ แต่ถ้าใครอยากสูบบุหรี่หรืออดไม่ได้ นิมนต์ไปอยู่ที่วัดอื่นท่านบอก ไม่มีวัดใดทำได้ ที่เป็นวัดสายบ้านแต่วัดป่าอาตมาไม่ทราบ แต่ถ้าวัดสายบ้านเนี่ยต้องยกให้วัดห้วยวังนองหรือวัดมงคลโกวิทารามท่านทำได้ และก็ทำแล้ว นี่คือจุดเด่นของท่าน ท่านบอกว่าพระเณรนี่ต้องมี วิชาจรณะสัมปันโน คือถึงพร้อมด้วยความรู้ และถึงพร้อมด้วยจรณะ อันนี้เป็นบอกว่าต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นหรือว่าเป็นจุดขายของวัดมงคลโกวิทาราม ที่ท่าน สร้างลูกศิษย์ลูกหา ให้ได้มีการศึกษา และมีอาจาระที่สมบูรณ์ อุดมการณ์ข้อที่สามของท่านคือสร้างพระให้มีความรู้ดังที่กล่าวไปแล้ว คนที่มาอยู่ที่นี้ต้องศึกษาเล่าเรียนทุกคน และก็เป็นความโชคดีถ้าใครอยู่ได้หลวงพ่อก็จะส่งทุกท่าน หาทุนเล่าเรียนให้ ท่านไม่ทิ้งนะ ประการที่สามอุดมการณ์ของท่านซึ่งเป็นสิ่งที่ประจักษ์ เป็นสิ่งที่ประจักษ์ญาติโยมก็ประจักษ์คืออะไร สร้างปูชนียวัตถุ ให้เป็นสัญลักษณ์แห่งประเทศไทยฝากไว้ในใจประชาชน ญาติโยมหมายถึงว่าอะไรรู้ไหม ท่านมาอยู่ที่วัดห้วยวังนองหรือวัดมงคลโกวิทาราม ตั้งแต่วันแรกจนถึงณวันที่สิ้นใจ ไม่มีวันใดที่หยุดการพัฒนา อาตมาเคยบอกกับเล่า คุ้นกันเพราะว่าหลวงพ่อพวกเราเนี่ยพระครูพระครูศรีตริมนต์เนี่ย เป็นนักเรียนรุ่นที่3ที่ไปอบรมที่ศูนย์กลางคณะสงฆ์ภาค 13 เดือน 2551 โครงการพัฒนาพระสังฆาธิการชั้นเจ้าคณะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมกวีอดีตเจ้าคณะภาค 10 เอาเฉพาะหัวกะทิอบรม3 เดือน หลวงพ่อเราเนี่ยเป็นประธานรุ่น หลวงพ่อเป็นประธานรุ่นอาตมาเป็นเลขารุ่น นี่จึงคุ้นกัน อบรมที่ศูนย์คณะภาคศูนย์กลางคณะสงฆ์ภาค 13 เดือน หลวงพ่อท่านปรารภว่าตั้งแต่มาอยู่วัดห้วยวังนองตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน ไม่เคยมีการหยุดพัฒนา สร้างตลอดนอกจากสร้างคนที่มีการศึกษาแล้วยังพัฒนาถาวรวัตถุ ไม่เชื่อญาติโยม ลองนั่งหลับตานึกดูว่าครั้งก่อนก่อนที่หลวงพ่อจะมาอยู่วัดมงคลโกวิทาราม สภาพเป็นอย่างไร และปัจจุบันนี้สภาพเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าโยม วัดห้วยวังนอกหรือวัดมงคลโกวิทารามจะรู้ดีกว่าที่อื่น เพราะหลวงพ่อมาพัฒนา ในขณะเดียวกัน ต้องบอกว่าหลวงพ่อเราเนี่ย ไม่ใช่คนอุบลโดยกำเนิด ไม่ใช่คนแถวนี้โดยกำเนิด แต่ท่านคนเกิดอยู่ที่ชุมพร อำเภอชวี แต่ท่านมาสร้าง ให้ชาวอุบล ท่านมาสร้างพัฒนาให้วัดห้วยวังนอง เป็นวัดที่มีความโดดเด่น อันนี้แหละ เป็นสิ่งที่พวกเราควรตระหนัก เป็นสิ่งที่พวกเราควรตระหนัก หลวงพ่อ ท่านปรารภเสมอว่า เป็นพระเป็นเจ้าบ่ต้อง ไปแบ่งชั้นวรรณะไม่ต้องไปแบ่งภาคแบ่งเขต เราเป็นพระอยู่ที่ไหน ก็ถือว่าที่นั้นเป็นบ้านของเราหลวงพ่อเราบอกให้ฟัง เป็นอย่างอาตมาถามเราสิเพราะว่าอาตมาก็ถามเรื่องกันว่าหลวงพ่อผมก็เป็นคนอุบลเนี่ยอาตมา ผมบ้านเกิดอยู่ขอนแก่นแต่มาอยู่วัดพระนิธารามผมเป็นคนอุบลอยู่เสมอนะเราโอ้ยมาหาไม่คิดอะไรมากหรอวะ ไม่ต้องคิด พระเราอยู่ที่ใดก็เป็นคนที่นั้นเราว่า พระเราอยู่ที่ใดก็เป็นคนที่นั้น เล่าถึงคติที่ว่า มิใช่ชาติมิใช่เชื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา หลวงพ่อพระครูสิริจุตวิมล ถือญาติถือโยม ที่มาดูแลท่านเหมือนญาติพี่น้อง ไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะไม่ได้อยู่ภาคใดหนใด อันนี้ความคิดของหลวงพ่อ ท่านสร้าง อะไร สร้าง ให้ญาติโยม ให้ญาติโยมให้ประเทศชาติบ้านเมืองอยู่เบิงเนี่ย หลวงพ่อเราเนี่ย เป็นคนที่บ้า แต่บ้าอย่างมีเหตุผล ตัวอย่างง่ายๆตอนที่ท่านสร้าง พระเจ้าใหญ่สามภพ ท่านบอกว่า ท่านไม่มีเงิน ถึงล้าน มีเงินอยู่ 7-8 แสนแล้ววะ ทำไมอาตมาถึงรู้ อาตมามาปรึกษาท่าน อาตมาจะสร้างพระมหาธาตุบดินทร์ที่วัดบดินทราราม ปรึกษาว่าหลวงพ่อ ผมจะสร้างเจดีย์ใหญ่วัดบดินทรารามประจำอำเภอวารินชำราบ ผมมีเงินอยู่ล้านหนึ่งที่สร้างได้บอกเราบอกโอ้ยคุณมหาเจ้าคุณ สร้างเลย เดี๋ยวก็มาเองผมสร้างพระเจ้าใหญ่สามภพเนี่ยผมมีเงินไม่ถึงล้านหรอก ผมมีเงิน 7-8 แสนผมสร้างจะเสร็จเลยหรอ